น่าทานไหมฮะ
น่าทาน หนึ่ง
ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับปังจาเบเกอรี่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมทำ สังขยา ใบเตยนะครับสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับสูตรนี้อร่อยมาก ก่อนที่เราไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ปังจาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกดูวัตถุดิบก่อนนะครับ ก็จะมีกะทินะครับเราใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้นะครับ250 กรัม นมสดคาร์เนชั่นนะครับ นมสดคาร์เนชั่นเราจะใช้100 กรัม แล้วก็เนยสด100 กรัมนะครับ น้ำตาลทราย75 กรัมนะครับไข่ไก่2 ฟอง ใบเตยบดละเอียด50 กรัมนะครับหั่นหยาบๆนะครับ แล้วก็จะมีสูตรนี้จะมีนมผงนะครับ นมผงเราจะใส่20 กรัมนะครับแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ แป้งอเนกประสงค์ใส่30 กรัมนะครับก็จะมีน้ำเปล่า ขั้นตอนแรกเราจะมาบดใบเตยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบดใบเตยแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้ใบเตยของเราก็ บดเป็นน้ำเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการผสมกันเลยครับ อันดับแรกเราใส่ไข่ก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ คนก่อน ตามด้วยแป้งนะครับ ตามด้วยนมผงนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยนมสดนะครับนมสดคาร์เนชั่นนะครับ <coughs> นมตัวนี้จะทำให้ขนมและไส้ขนมเราไม่คาวนะครับ ตามด้วยกะทิครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ
กี่กรัม
กะทิ250 กรัมนะครับ จากนั้นใส่ใบเตยนะครับ คนนะครับ ครับวิธีการกวนนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับ ให้เอาไส้ของเราใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปก่อนนะครับ จากนั้นตามด้วยเนยสดนะครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็เปิดไฟนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่ม ไส้ของเราเริ่มจับตัวแล้วนะครับ ดูเวลากวนมันจะเป็นริ้วๆทิวๆอย่างนี้นะครับเกือบจะได้แล้วนะครับอีกนิดเดียว โอเคครับได้แล้วนะครับ ครับตอนนี้ไส้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนมปังที่ผมนึ่งไว้เอาไว้สำหรับทานกับ ไส้สังขยานะครับ เรามาดูกันนะครับ นุ่มมากเลยนะครับ ชู เป็นไงฮะท่านผู้ชม น่าทานไหมฮะ
น่าทาน
ครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ปังจาเบเกอรี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ